สวัสดีนะฮะทุกคนสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่องกางเต็นท์กับบังนะครับสำหรับ EP นี้ก็ เรามาเที่ยวกันที่พัทลุงอีกแล้วนะฮะรู้สึกว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ มาเที่ยวมากางเต็นท์ที่พัทลุงเยอะมากนะฮะเพราะว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ย สถานที่ค่อนข้างที่จะเป็น ธรรมชาตินะครับค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติเยอะ นะมีภูเขามีเขื่อนมีลำธารมีล่องแก่ง นะฮะเหมาะแก่การกางเต็นท์นะฮะแล้วก็ในหลาย ๆ พื้นที่ในหลาย ๆ รีสอร์ทเขาก็จะแบบ เปิดเป็นลานกางเต็นท์ให้เรานะครับสำหรับEP นี้นะฮะบังอยู่ที่ ล่องแก่งวังไม้ไผ่นะครับอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะฮะแล้วก็เป็นค่ายลูกเสือแล้วก็จะเป็น สถานที่ที่แบบเขาจะจัด กิจกรรมสำหรับกรุ๊ปใหญ่ ๆ อะไรอย่างนี้นะฮะทุกคนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปดูในส่วนของ รายละเอียดสถานที่นะฮะว่าที่นี่เป็นยังไง นะฮะ สำหรับ ล่องแก่ง วังไม้ไผ่นะฮะก็อยู่ที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะฮะแล้วก็ EP ก่อนหน้านี้ที่บางเคยมานะฮะถ้าเพื่อนๆได้ดูก็ EP ที่เท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวบางจะขึ้นให้ นะฮะบางจะขึ้นให้ว่าแล้วก็EP ที่เท่าไหร่นะที่นั่นที่บางมาในตอนนั้นก็คือทาราดินนะฮะทาราดินจะอยู่ ข้างล่างนะฮะข้างล่างลงจากตรงนี้ไปก็น่าจะสักประมาณ เอาง่ายๆคือหนึ่งท่าน้ำอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าเขาวัดยังไง <laughs> ก็คือหนึ่งท่าน้ำลงไปนิดเดียวก็จะเป็นทารารินนะฮะที่เราเคยมากันแล้วในตอนนั้นฮะซึ่งทำไปแล้ว2 EP นะฮะสำหรับทารารินนี่คือ2 EP เลยนะเพราะว่าที่นั่นมาครั้งแรกก็จะเป็นมากางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ EP ที่2มาก็คือ จะอะไรนะจะล่องแก่งนะครับล่องแก่งทางเข้ามาเนี่ยทุกคน สำหรับทางเข้ามาที่วังไม้ไผ่เนี่ยก็คือมันจะมาเส้นเดียวกับ ทารารินนั่นแหละเหมือนกันแล้วก็คือเส้น หนานมดแดงฮะก็คือเข้ายาวมาเลยก็คือมันจะมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดให้เราเลือกเยอะแยะเลย นะฮะเยอะแยะเลยแล้วแต่ใครจะลงที่ไหนอะไรไงแต่ว่าที่เป็นลานกลางเต็นท์ที่ ตอนนี้ที่ทราบมาก็มีทารารินแล้วก็วังไม้ไผ่ นี่แหละฮะ ทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวเรา พาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศ ภายในลานกางเต็นท์ที่นี่กันดีกว่าว่าที่นี่ เป็นยังไงนะฮะทุกคนมาไปกันเลยครับ บรรยากาศคร่าวๆในส่วนของลานกางเต็นท์ของเราก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่คือ ลานที่ เรากางกันนะฮะก็ตรงนี้เรามากัน4หลัง5หลังนะฮะโซนนี้ก็คือได้เราหมดเลย นะครับแล้วก็มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งเนาะ จะมีอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ก็ ฝั่งโน้นนะฮะ ฝั่งโน้นก็ มีอีกโซนหนึ่งนะมันมีประมาณ 2-3 โซนนะฮะ ก็มีเยอะ นะฮะเยอะเลยทีเดียว มีหลายโซนก็จุได้น่าจะสัก 40-50 เต็นท์นะฮะแล้วก็ในส่วนของ ลานกางเต็นท์เนี่ยมันก็จะอยู่ติดกับ ริมน้ำเลยนะฮะก็คือ ลงไป 2-3 เมตรเนี่ยก็คือ เล่นน้ำได้เลยเนาะบอกเลยว่า โซนเนี้ยโซนลานกางเต็นท์ที่เนี่ย นะหลายๆที่เลยก็คือจะมีสไตล์เดียวกันหมด นะก็คือติดลำธารนะฮะติดน้ำเลย เนาะแล้วก็สำหรับในส่วนของที่นี่นะทางเข้ามาเนี่ย ก็ สะดวก สบายนะฮะร่มรื่น นะฮะเป็นทางเข้ามาแบบ สวนยางอะเข้ามาในสวนยางมันมีทางเข้ามา สบายนะฮะแล้วก็ในส่วนของ รถนะครับเราจะ เนี่ย เอาลงมาจอด ถึงที่เลยนะแล้วก็ ทางลงมาเนี่ย ก็เนี่ยเป็น คอนกรีตไงเพื่อนๆก็คือลงง่ายขึ้นง่ายรถเก๋งรถเล็กรถอะไรก็คือ ลงมาง่าย ได้หมดนะฮะทุกคนก็คือหมายถึงแค่แบบในโซนนี้นะในโซนนี้ที่สามารถ เอารถลงมาได้แต่อีกโซนหนึ่งอ่ะก็คือ ฝั่งโน้นนะมัน เอารถลงไม่ถึง แต่มันจะเป็นทางลงเป็นขั้นบันไดลงมานิดเดียวนะฮะเดินไม่ไกลมากจากข้างบนลานจอดรถลงมาที่ลานกางเต็นท์นะแต่สำหรับลานนี้ก็คือโซนนี้ก็คือเอารถลงมา จอดข้างเต็นท์ได้เลย นะครับ นี่ไงฮะทุกคนทางลงมาเนี่ยคือ เป็นทางคอนกรีตลงมาเลยนะ คือสะดวกอะสบายอะ เรา เดินขึ้นไปข้างบน นะครับที่นี่เขาจะมีบริการแบบ เป็นค่ายลูกเสือด้วยนะแบบอะไรอะแบบเข้าค่ายลูกเสือ จัดกิจกรรมอะไรต่างๆอะ เขารองรับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็นี่ที่เห็นเป็นเรือนะ เป็นเรือก็คือสำหรับ ล่องแก่งที่ ลำธารข้างล่าง แล้วทุกคนจะเห็นเป็นห้องหับนี่แบบ เยอะมากเลยทีเดียว เป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังนู่น น่าจะเยอะน่าจะไม่ต่ำกว่า50ห้องอ่ะทุกคน แล้วมีห้องใหญ่ด้วย นี่ไงทุกคนสำหรับห้องใหญ่อ่ะ ก็ เยอะอยู่นะฮะสำหรับกรุ๊ปใหญ่ๆสำหรับทัวร์ใหญ่ๆอ่ะได้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกลานหนึ่งนะทุกคน เนี่ยที่บังบอกตะกี้ว่าลานเนี้ยมัน เอารถลงมาไม่ได้แต่ว่ามันจะ เป็นขั้นบันไดลงมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไกลมากอ่ะ ก็ประมาณ 10-20 เมตรนะฮะไม่ไกลแล้วก็ ลานนี้ค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นนะ เราสามารถกาง ใต้ต้นไม้อะไรได้ มีตรงนี้อยู่หลังหนึ่งด้วยนะทุกคน เนี่ยคือลานตรงนี้มันร่มกว่า ลานที่บางกลางอะ ตรงนี้ร่มรื่นนะคนแสงก็สวย อันนี้ก็จะเป็นโซนที่2นะเป็นโซนที่2เดี๋ยวเราจะไปดูโซนที่3กัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ อีกโซนหนึ่งนะฮะทุกคน แต่โซนเนี้ยมัน จะพูดว่ามันแคบไปหน่อยก็ได้นะน่าจะได้สักประมาณ 3-4 เต็นท์เล็กๆอะทุกคน เนี่ย โซนนี้มันจะได้นิดๆหน่อยๆเองแต่ว่ามันจะได้ร่มได้ มันจะได้ร่มรื่นนะมันจะได้ร่มรื่นตรงเนี้ยก็คือทำมาแบบ กรุ๊ปเล็กๆอะไรเงี้ยเต็นท์2เต็นท์ ต้องการมุมเงียบๆคือตรงนี้นะ ตรงนี้คือได้หมดเลย นะอันนี้เป็นส่วนของโซนที่3นะ เนี่ยมันจะมีทางลงมาคือมันง่ายหมดอ่ะทุกคนคือ ถึงแม้ว่าโซนเนี้ยเราจะไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะเอารถลงมาได้แต่เราก็เดินไม่ไกล นะฮะ แล้วก็ ตะกี้บางบอกว่ามี3โซนใช่ไหม แต่เพิ่งเห็นว่ามันมีอีกโซนหนึ่ง นะทุกคนไป นี่ในส่วนของ โซนที่4หรือจะเรียกว่าโซนที่3ก็ได้นะเพื่อนๆเพราะว่า โซนที่บางบอกตะกี้โซนที่2อ่ะกับโซนที่3ตรงนั้นอ่ะ คือมันจะใกล้ๆกันนะฮะแล้วนี่ก็คืออีกโซนหนึ่ง นะ นี่ฮะทุกคน โซนนี้ก็ พื้นที่เรียบนะสบายเขาจะมีสไลเดอร์ให้ด้วย มีสไลเดอร์ให้ด้วย นู่นลงมาตรงนู้นเลย ตรงนี้ก็นะสบายอยู่ทุกคน โซนนี้ นี่ เอารถลงมา ได้นะฮะโซนนี้เอารถลงมาได้ก็คือโซนที่2เท่านั้นที่จะแบบ เอารถลงมาไม่ได้นะครับ ก็คือทุกโซนนะครับทุกโซนจะอยู่ ใกล้น้ำหมดเลยทุกโซนจะอยู่ใกล้น้ำหมดเลย นะครับ โซน1โซนที่บางอยู่อ่ะ คือใกล้น้ำที่สุด นะฮะคือติดน้ำเลย โซนที่2นะฮะโซนที่ 2.1 แล้วก็ มาโซนที่3อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าโซนที่2ตรงโน้นนะมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็บรรยากาศที่นี่มัน ค่อนข้างที่จะ ร่มรื่นนะครับเมื่อวานน่ะ บังถึงมาแล้วก็บังได้เดินดู บริเวณรอบๆอ่ะคือเขาจะแบบ ปลูกต้นไม้เยอะมากเจ้าของอ่ะเขาจะเล่นต้นไม้ด้วยนะที่บังสังเกตเห็นก็จะเป็น มีบอนไซเยอะมากเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบอนไซของพี่เขาดีกว่านะทุกคน นี่ครับทุกคนพี่เขาปลูกบอนไซไว้ เยอะมาก คือ พี่แกเอามาทุกต้นอ่ะถ้าคือทำได้หมดเลยอ่ะทุกคนบอนไซอ่ะมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นต้นอะไรนะ เนี่ยต้นมะขาม ที่บ้านบางก็ กำลังดัดอยู่ด้วยต้นหนึ่งนะฮะ มะขามทรงมันจะสวยนะฮะ ลีลามันจะสวย เนี่ยฝั่งนี้ดูดิ คือทางเข้า ค่อนข้างที่จะแบบร่มรื่นแล้วก็มีต้นไม้เยอะ นะ เพื่อนๆฮะเดี๋ยวบังจะพา ทุกคนไปเล่นสไลเดอร์กัน นะครับสไลเดอร์ที่บัง พาไปดูตรงเมื่อเช้านะครับ ที่จะเป็นโซนสุดท้ายนู้นเลยแล้วมันจะมีสไลเดอร์อยู่ เดี๋ยวเราจะลองไปดูเนาะว่า จะเล่นได้หรือเปล่านะครับไป ทุกคนตอนนี้คือบังมาถึงที่สไลเดอร์แล้วนะฮะแต่ว่า ถ้าดูจากสภาพแล้วนี่คือแบบ เหมือนไม่มีการใช้งานมาอย่างเนิ่นนานนะฮะแล้วก็เขา ล็อกโซ่ไว้ นะครับเขาคงจะเล่นไม่ได้ แต่เขาคงจะได้เล่นอันนี้นะฮะ ว้าวเป็น โหนเชือกไป สุดยอด คือมาที่นี่นะทุกคนถึงแม้แบบเราไม่ได้ล่องแก่งแต่เราก็มี กิจกรรม อย่างอื่นให้เล่นนะครับก็คือเนี่ยเล่นน้ำตรง หน้าที่เรากางเต็นท์เนี่ยกระโดดน้ำมีต้นไม้ต้นอะไรสำหรับใครที่แบบ จะปีนแล้วก็กระโดดลงไปนะครับก็คือ สามารถเล่นได้แต่ว่าอันนี้นะฮะสไลเดอร์นี้ยาวก็น่าจะประมาณสัก 40-50 เมตรน่าจะได้นะฮะแต่ว่าเขา เหมือนจะไม่ได้เล่นมานานนะฮะก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยนะฮะเราก็เลยไม่เล่นดีกว่าเนาะเราก็เดี๋ยวก็โดดน้ำเล่นแถวๆนี้แหละ
เอาเลยเหรอ ตามมาก่อนมา
อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบผู้กำกับลูกเสือนะครับ <laughs> หลังจากที่โรงเรียนปิดมานานนะฮะก็ต้องมาแบบรื้อฟื้นวิชาผู้กำกับกันหน่อยนึงนะฮะ
เนี่ยจะได้ล้างตัวล้างเลยล้างเลย
ก็อย่างที่บังบอกไว้นะครับว่าที่นี่คือเขาจะเป็น สถานที่ที่ใช้ เข้าค่ายลูกเสือด้วยนะฮะมันก็จะมีพวก ฐานอย่างเงี้ย หลายจุดเลยนะฮะที่นี่ตรงทางเข้ามานี่เป็นแบบปีนป่ายอะไรเป็นสะพานลิงในน้ำอะไรก็มี เยอะแยะเลยนะฮะเพราะว่าที่นี้ก็คือเขาจะเป็นแคมป์ลูกเสือนะฮะส่วนเราก็หลังจากที่ว่าไม่ได้เล่นสไลเดอร์นะก็คงต้องมานอนแช่น้ำอยู่หน้าเต็นท์ตรงนี้กันต่อไป นะครับผมตรงนี้คือ area ของเราหมดเลยเนาะ ครับทุกคนนั่นก็คือ บรรยากาศภายในลานกางเต็นท์ที่วังไม้ไผ่แห่งนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้ดูไปนะฮะว่ามีอะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกกันนะฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องกางเต็นท์กับบังนะฮะทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับแล้วก็มีอีกเพจหนึ่งครับ ฝากด้วยฮะ Boy Journey นะครับผมแล้วก็สไตล์เดียวกันฮะแต่ว่าเป็นแบบ การเดินทางท่องเที่ยวนะฮะช่องของน้องนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ